ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນະທຸກຄົນ
โอ้ยบ่แห้งเด้อวะ เปิดคลิปต้องมองแห้งๆเอาบ่ไหม
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບายดีตอนแลงเนาะ หลังจากที่พวกเราไปเที่ยวอยู่ทางนครหลวงพระบาง กลับมาเนาะ พวกเราก็จะได้มาแวะซื้อเครื่องซื้อขนมไปต้อนลูกๆเนาะ
ไม่ก็ถือว่าจังซี่เนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าเครื่องเสียงของน้องนกก็อยากอันเบสต่ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือจังซี่พี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากที่บ่าวบุญนำขออนุญาตอ่าเว้าหน่อยนึงเนาะถือว่าอ่าหลังจากที่พาสาวลีพาสาวติ๊กบุญรอดเนาะไปเที่ยวนครหลวงพระบางอ่าไปอัดเพลงไปกินบุฟเฟ่ไปซื้อเสื้อผ้าไปเที่ยวต่างๆแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาเที่ยวที่ไชยบุรีในงานบุญสร้างเนาะหลังจากกลับมาแล้วบ่าวบุญนำก็ได้มาไปส่งเนาะส่งสาวลีสาวติ๊กทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือคือว่ารอบรอบกลับมาพี่น้องหลังจากรอบกลับมาแล้วคิดฮอดลูกไล่พี่น้องเนาะอ่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาที่บ่าวบุญนำและสาวนกอ่าไปห้างลูกอ่าเป็น สามสี่ วันกลับมานี่อ่าเขาเจ้าจะดีใจหรือจังใดเนาะเพราะตอนนี้เขาก็ได้มาแวะซื้อขนมอยู่นี่เนาะหมดหมดไปแล้วเนาะอ่าซื้อมาแล้วเนาะนี่เนี่ยซื้อขนมซื้อนม
ขนมขนม
อย่างต่างๆไปตอนลูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุกครั้งที่พวกเราได้ออกมาจากอ่าอ่าลูกๆแล้วก็กลับไปเราต้องได้มีของขวัญคือดังที่ลูกหลานเฮาแหละพี่น้องเนาะเฮาได้ไปสร้างมาสร้างนี่ต้องอยากได้ของตอนอยากได้ขนมอยากได้ทุกอย่างแหละคันใดก็ดีใจเนาะอ่าขออนุญาตให้น้องนกจับกล้องแล้วก็เดินทางพบกันในแต่ละระยะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็เดินทางไปนำกัน ไปหลายมื้อก็คิดฮอดลูกๆเนาะ <laughs> ถ้าเบิ่งว่าลูกๆจะคิดฮอดเราบ่
วัยรุ่นทำทรงมาฟิงไฟส้นหัวโอ้มีเบียร์กระป๋องอีกเลยดีใจขึ้นฮอดขึ้นฮอดมาเด้อจะโดดกอดมันส้มใจก่อนขึ้นฮอดเขาให้อ่ามืดก็ได้เข้าเงียนแล้วเด้มืดก็มันจันทร์เนาะ
ได้
ได้ไปส่งอีกแล้วคัดให้ไปส่งเลยเพราะไปส่งลูกเด้อเด้อพ่อพ่อเลยแหละโอ้ยคำว่า
น้องเต้า น้องเต้าเนาะพ่อ
พ่อพ่ออ่าโอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยเขาจะมาอยู่นำอ่าพวกเรามาเข้าสังคมมาพัฒนา หาอันเปรียบบ่ได้เลยพี่น้องเนาะ เราดีใจหลาย ขอบอกขอบใจทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา อ่าบ่ว่าจะเป็นบ่าวผู้นำสาวโนบ่แล้วก็รวมทางทีมงานพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มี เอฟ ซี ถ้าบ่มีทุกท่าน ก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้น บุญกุศลในครั้งนี้ ก็ขอให้เป็นบุญกุศลของหมดทุกคนพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนจง เจริญร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ทุกอย่างก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ช่วยพี่น้องเผ่าตองเหลืองช่วยคนทุกข์คนยาก ช่วยบ่าวผู้นำสาวนกช่วยทีมงาน ในครั้งนี้แล้วก็หลายๆครั้งเนาะ แล้วก็หลายๆคนที่ทุกท่านนั้นได้ช่วย อ่าบ่ว่าจะเป็นวัดวาอารามแล้วก็ทุกๆบอนที่ท่านได้ช่วย ที่เกิดมาสัตว์นี้แล้วก็ขอ ให้ได้กลับขึ้นมา อ่าเป็นร้อยเท่าเป็นล้านเท่าเนาะในไวๆนี้เด้อ
อ่า สาธุ น้องเต้าจิว่า ปันไดอีพ่อจิมา
เย่เย่เย่ก็เข้ามาเด้ออาจจะจับขนมเด้อ
เด้อ
จับขนมไปให้เย่เย่เย่ เย่เย่
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งผู้ใดจิออกมาก่อนหมู่เนาะ
อ่า
เย่เย่เย่มาเลย
ตอนตอนนี้บ่ได้โทรบ่ได้โทรให้พ่อได้ว่า ว่าพวกเฮาสิมาพี่น้องเนาะแต่ว่ามาแบบเซอร์ไพรส์เลยมื้อนี้นะ
เด้อ
เซอร์ไพรส์กันเลย
เซอร์ไพรส์ลูก
โทรให้พ่อมื้อเช้ากับอีแม่ฮักว่ามีเวียกพ่ออีแม่ก็ได้
ๆได้
เพราะว่าไป ไปมัดแคบเนี่ย งานทำบุญ พี่น้องเขาบอก
เอาโอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราไปพบกันตอนอยู่ ฮอตบาน ของพ่อปู่กัน เนาะไปพบกันกับลูกๆ โอเคนะท่านผู้ชม ตอนนี้พวกเราก็ มาใกล้จะถึงบ้านกันแล้ว
โอ้ยรถตาเลื่อม
<laughs> พอดี
ได้ติ๊กว่านะตาเลื่อม
ตาเรื่อง
ตาเลื่อมตาเลื่องเนาะ
เด้
เอ้ตอนนี้ฮอตแล้วบ่มีไฟฮู้ได้
แกมาแล้ว
บ่ได้โทรบอกอีแพ่อีพ่ออีแม่เลยเด้นี่
เด้
แต่บ่มีคนอยู่อ๋ออยู่แท้อยู่แท้
อยู่อยู่
อยู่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 เอาผู้ใดสิฮู้ก่อนเนาะ นะเก็บไปของไว้บ่ผู้ใดสิเห็นก่อนเนาะ โอ้ปุกกี้ปุกกี้
น้องปุกกี
กี้ปุกกี้ว่าสิ้ไปแล้วบ่ได้พูดนะเนาะๆประตูประตู ดีออกก่อน
<laughs> นกเต้ารักอยู่กว่า
ไป
โอเค หาลงไปหาลูกๆกัน
ขนมมีสนอ
อันอยู่ข้างล่าง ผู้ได้มา เอ้มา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  มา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  เบิ่งเบิ่งดูฮอนำเอาอย่างมา
บ่ขึ้นฮอดที่
บ่บ่ขึ้นฮอนหาฮอนำแม่นกซ้ำ
เ
เอ้ยน้องกี้มากอดกอดหมู่เบิ่งดูเฮียเอ้ยกี้มากอดแม่นกเฮีย นี่ มาแม่
มากี้กี้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ลูกที่หนังสือ
ไอ้น้อง
โอ้
เอ้า
เด้อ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 คน
เยี่ยมเนอะ
โอ้
แม่นกมีมา ดูผอมค่อยเล่นลง
โอ้ ตั้งใจเรียนหนังสือเลย อ่า ย่ามื้อนี้คือบ่กอดอีพ่อซะน่ะ
แน่บ่บ่ขึ้นฮอนฮอนำแม่นกค่ะ แต่ละมือฮักแล่นหาเดี๋ยว
มาเบิ่งอันไอ้เสื้อดิ ฮะแจกขนมเด้อ ฮะ จะได้เฮียนเฮียนหนังสือได้ได้ได้ไล่แล้วบ่ ตาน้อยเด้ มามากี้กี้นั่งเรียนกันนั่งเรียนกัน
นั่งเรียนกัน
แม่นก
สบายดี
เฮ้ย
กี้กี้ได้ไปกันกี้
อีเอาก่อน
เดี๋ยวแล้วคนทำแล้ว
พอได้เมนูนี้ เอฟซีแตมหัวแม่
โอ้ยเก่ง
ว่าว่าจะได้
พอแล้วขอบใจดู
เฮ้ย
อ่าเต้ายังนอนแล้วน่ะ
ต่อได้กัน
พอแล้วพอแล้วขอบใจเด้อ
เลย
พอแล้วกินขนมขอบใจเด้อ
อู้
ผู้ชายกินแดงผู้ชายกินยักษ์ขนมยักษ์ขอบใจเด้อ
เออ น่า เอาไอ้เสื้อดิ
ไอ้เสียใจ
ไอ้เจ้าคนนี้
เชื่ออย่าให้เชื่อ
น่ะ
แค่ไปแล้วแล้ว กินกินขนมแล้วก็เนาะ
อ่ะบ่
กินเนาะนมแล้วเนาะ
อ่ะจับไอ้กระดูกบนหนึ่งก่อนขึ้นหอดเข้า
เลย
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 โอ้
เลย
ลูกอาบน้ำเลย
น้องกี้อยู่นำน้องเต้าหรือไว้ไปนำแม่ โดยอ่ะเอากันไปเด็กแล้วเอาอันนมนำเอ้ยนก เอ้ยนกอันนม
อยากกินขนมกับจะดู
โดย
มาเฮียนโอ้ นี่หนังสืออายงพี่น้อง หนังสืออายงบ่
โดย
กอไก่กอไข่พี่น้องงองัว อืม
เป็นไรแล้วเนาะ
อันนี้ตัวเด็ก
อืม
เริ่มเริ่มแต่เดือนสิบเนาะของเขาน่ะ สิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสอง
จะได้
สี่เดือน
อันนั้นอ่ะอืม
หาหากันหอมแก้มแล้วหอมแก้มห่อนำแล้ว
เอาคำแก้มพ่อหน่อย
หอมแก้มห่อนำแน่
ไปจีละอีแม่พี่นอนหุ่นละลูกพี่นอน
ไปน้องน้องจอมเด้หอมแก้มห่อนำแน่
อืม
เอาเลย
แก้มพ่อหน่อยอืม
มามามาแม่นกวันนี้นะเอายังแม่นกแม่นก
ไปหอมแก้มแม่นกได้ไหม
นกก็เอา
อืม
ไอ้ยัง
อืมอายง อืมเอาไอดีออสไอดีออสอืมอืม เออ เออบ่ได้บ่ได้จุ๊บแกไปนำเถอะอืม
ไอออนยังแก้ม
อืมเนาะเอาอืมอืมอืม เนาะเลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวดีใจแล้วอ่ะกินขนมก่อนแล้วเรียนหนังสือลูก มาได้พอ
เรียนหนังสือ
แซ่บบ่
มืออื่นมืออื่นในเข้าเรียนเนี่ย
คนเรียน
โดยงืนของเฮียนได้ลูก
เข้าเรียนมืออื่นวันจันทร์
มือก็เจน
โดยทำสองมือแล้วเด้
เพราะที่แก
ก็ขึ้น
เอาดู
นำกับแม่นกเนี่ย เออขึ้นฮอนอย่างบัวแล่นห่า ขึ้นฮอนอย่างบัวแล่นไปเย่เย่เย่ไปกอดถึงเก่า
<laughs> ฮ่าเนาะมีความสุขพี่น้อง
เพื่อนมาดูโอ้แม่นกมีม่านแม่นกมีม่านบืนลงเลย ยันยันน้องอยู่ในห้องเจ็บนี่ นี่แม่นกอุ้มแล้วยันน้องอยู่ในห้องแม่นกเจ็บนี่
ยี่โดยเจียว พากันกินข้าวแลงแล้วบ่
แล้วกินข้าวปุ้น
โอ้กินข้าวปุ้น
โอ้เชฟบ่
แซ่บ
เชฟเฮ็ดซะนี่แหละ เอ้ อาบอาบน้ำหมดละ
เออ
เหนื่อยเก่งๆเนาะ
ไปเบิกอายงเรียนหนังสือ
เบิ่งแม่นกเอียน เบิ่งเอาตางใส่ให้เด้อ เปลี่ยนเปลี่ยนคู่มั่งใส่ก่อน
อืมโอ้เขียนขี้ทรายพี่น้องเลยเนาะอืม อันใดก็ยาเนาะ ถนัดพระถนัดมันพี่น้องเลย
คออีพี
โอ้เล็กซี่ เออเล็กสุดเล็กซี่เป็นแล้ว
อาหาร
อืมเก่งเก่ง เนาะ
เฮ้ยค่ะ ค่ะเอาบนขวดเหียนก็เดี๋ยวว่าเป็นมือสั้นอยู่เขียนบ่ได้
อืมคือว่าแห้งผ้าแห้งมันเนาะ
แม่น
พี่น้องเนาะก็ไล่
เบื้องซ้ายเลย
ไล่คนกา มีแห้งทรายคือกันแหละ
ศูนย์เลขสี่ เลขหนึ่ง
อืม
ป้า เขียนเก่งแล้ว น้องเต้ากับเอ้ยจ้อมดิ ปื้มอยู่ใส่
ปื้มหมดแล้ว
ปื้มเบิดแล้ว โอ้เบิดไวกระเดา
ปื้มบ่เบิดเรือยังอันนึงอันนึงอยู่ไหน
อันนึงอยู่ใส่
อันนึงอยู่ปื้มเนี่ย
อันนึงอยู่พึ่มอยู่ท้อง
ก็ได้เอาแล้ว
อันนึงอยู่ปื้ม
อ่ามื้อนก็เอาหัวมาใส่กันบ่ได้หมดนะ
เลยมือมืออื่นนี่ไปโรงเรียนแล้วแม่น้องเอว ให้ไม่เด้อ
โอ้เพิ่นใกล้เด้พุ่นน่ะ เพิ่นใกล้เพิ่นเขียน
ตั้งใจเลย
อืม
แต่
นี่
แต่ละมือก็ได้เรียนหนังสือ
<laughs> อ้าวน้องเต้ากับผมยาวแด้ละแค่แด้บัดนี้เนาะรับมาหน่อยนึงละ
ดำเลยเนาะ
เออ เออลูกสาวจอมเริ่มยาวแล้วเด้เนาะนี่
จากนั้นก็มัดได้แล้ว
อื
เนาะจากนั้นก็ได้มัดแบบนี้เนาะเนาะได้มัดแล้วก็เปีย
ม
อย่าตัดเด้อ อายงคือกันนั่นนี่บ่ให้ลิ้น มีแซมบ่ให้เอาตัดผมกันเด้อ ตัดแล้วผมเขาก็บ่งามเนี่ยเบิ่งเบิ่งเนี่ยอันนะฮะลูกเนี่ยอันเป็นหอยแดนดีนี่ ลืบเลยเนาะ
อ
เอา
ื
เอาอยู่
ม สาวเต้ามากิน <laughs> โอ้
ปาปาปา
โอ้ เอาโดน
บา บา
อย่าอย่าโดดลูกอย่าเจ็บลูกบ่ต้องโดด
อย่าขึ้นโต๊ะลูก อย่าเจ็บนะแฮะอย่ามานั่งนำอัน อย่าฟังฟังไม่น้องอีว่าสิฟัง ไอ้น้อยอยู่ในห้องเห็นก็ไอ้น้อยอยู่ในห้องเห็นลูกโดดไอ้น้อยคือขี้ดื้อนั้น เฮ้ มาแม่มานั่งอยู่จ้ะ
บ่โดดเด้อลูกเด้อยันยันคากลูก
เพราะมาแม่ยันเจ็บนะไหม
อืมลูกสาวจอมผมยาวแล้วนี่ บ่มีเฮาติลูกสาวหัวล่ะ โดย
อู้บ่บ่คำหูแบบนี้นะ แบบนี้จังจังคำหูแบบนั้นบ่คำหู
เตเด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 
บ่คำหู
อันนี้ออ
โอ้ยตุยพี่ดีงามนะซี่ ซี่นี่ ซี่โอเคแล้วเด้ ซี่ซี่เป็นซี่ซี่พวกเฮาหมดแล้วบัดนี้
เอง
นี่
เปลี่ยนสี
ลูกลูกลูกสาวจอมกะ งามแล้วนี่เห็นบ่นี่งามแล้วตั้งแต่ยังบ่ทันตุยดีเด้อเนาะ
น้อย
อันนี้ลม
แต่น้อย
อู้ลูกลมอยู่ไส
บ่ได้ทุ่งขนมกินแล้วมาทิ้งในบนนอนบ่ได้จะนอนมดมาตอม
ลูกลมอยู่ไส เอ
ลูกลูกเอาห้องขนมลูกไป
อ คอยย่างได้บัดนี้เด้
เอาส่งขนมไป
ไปบุรีไป บ่งามบ่งามบ่งามเบิ่งไว้เอาไว้เอาไว้บ่งามบ่งาม
ไอ้เชี่ยมันคนคนไปอีกแล้ว
เอาตั้งตั้งนั่งกินขนมอยู่ลุงไป
อ่า
เอากินอยู่บ้านแล้วมันอันมดอีขึ้นเฮาไป
โว้
โอ้
โว้โว้
สร้างก่อนก็ได้ นั่งนั่ง
อีพ่ออีพ่อยังไข้อยู่เนี่ยพ่อ
อืม
อ้าว บ่ดีแต่ติไข้ยุ่งน่ะ
บ่บ่กวนอ่ะ
จะ
ตอนมันได้ไปห้องหมอแท้ๆแหละ
บ่บ่ได้ไปอัน เจาะเลือดกวดกันน่ะ
บ่ได้ไปจ่อ
มื้อเช้าไปอัน มันแต่เช้า
ไปบ่พ่อมือไปกดบ่
ไหนกันเลย
เออไปกดอยู่คายอยู่หนึ่ง โดย <laughs> ฟอนดูฟอนให้เฮาเบิ่งดู
ฟันดูอะไรอะไรฟันงามกู เลย ได้ฟันงาม ขนมลูกได้ลูกยังบ่กิน บ่กิน
ห้ามเด็ดขาดวันนี้บ่ต้องตัดเด็ดขาดเด้อผมเด้อ เมื่อกี้ก็สิงามแล้วนะ
เฮ้ยได้แล้ว
เด้เด้เด้
เป็นยักษ์มัดโกละว่ายักษ์มัด กี่ได้ลิ้นกี่เอ็มกี่ได้ซื้อกีตาร์มาลิ้นแล้วบ่
อืม
น้องตั้งมาแม่นกไว้ เบิ่งแม่นกอีห่าเฮ็ดหยังไว้ มาเอา มาปิดคลิปทำกันเนาะอ่ะนั่งอยู่ น้องจอม เลยปิดคลิปทำกัน น้องจอม
ลูกสาวจอม ลูกสาวไปซะลูก มา
มาเด้อ
มาปิดคลิปแม่บ่แม่
มา มา
อ๋อโดยมาลูกมาจอมมา มามาปิดคลิปแม่นกกันไหน มาเข้ามา
นั่งนั่ง
เอาป้อนด้วยเด้อเด้อเด้อจะได้ก็
อ่ะนั่งนั่งงามๆเนาะ เอาโอเคนะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ กลับมาหาลูกๆเป็นที่เรียบร้อย มื้อนี้ แป๊กมื้อนี้นะบ่โดดก้อน แต่ละเดือนมันออกไปเต็มจะเยอะจะเยอะอยู่เนาะ มาไว้มาไว้ มานั่งมานั่งนำไอ้น้อยใช่ไหม มาแม่มานั่งนำไอ้น้อยใช่ไหม มาไว้ มานั่งนำไอ้น้อย อย่านั่งนำไอ้
เก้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 
แม่อย่าไม่ต้องปิดคลิปป้าก็บ่ได้ปิดคลิปแม่นกก็ มาไว้
เก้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 
ไม่ต้องปิดคลิปป้าเลยไว้ เบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี เขาบ่เห็นก็ อย่าฟัง เอฟ ซี เขาบ่เห็นน้องเต้าก็ นี่น้องเต้ามาแล้ว เลย เอาโอเคเนาะ เดี๋ยวเฉพาะคลิปนี้สาวนกและลูกๆก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
บายบายบาย